สวัสดีครับพี่น้อง มาพ้อกับพ่อวัดกับพี่แหลมคือเก่าครับมื้อนี้ ก็อยู่ที่เดิมครับ เพิ่มเติมก็คือบรรยากาศดีกว่าเก่ามื้อนี้ พ่อวัดพี่แหลมหลังจากที่เลิกงานมา มื้อนี้ก็ เป็นวันพุธที่ 24 พฤษภาคม 2566 พี่น้อง หลังจากที่เลิกงานแล้ว 16 นาฬิกากว่าๆตอนนี้ก็ ประมาณ 5 โมงแลงพี่น้อง ก็คือเก่ากิจวัตรประจำวัน มาเลี้ยงควายให้ลุงน้อย ตอนนี้ลุงน้อยไปธุระในบ้าน พ่อวัดพี่แหลมก็เลยขันอาสามาเบิ่งควายให้พี่น้อง บรรยากาศดีๆมื้อนี้ฝนตกตัว ประมาณตอนบ่ายหรือว่าเที่ยงกว่าๆพี่น้องฝนตกแฮงเติบอยู่ บรรยากาศมื้อนี้ก็เลยแจ่มใส หลังฝนตก บรรยากาศสดชื่นแจ่มใสเสมอว่าซั่น โบราณเพิ่นว่าก็แม่นอีหลีพี่น้องฟ้าเปิด บรรยากาศดีความร้อนก็บ่ค่อยมีปานใดพี่น้อง แต่เมื่อวานนี่ก็โอ้โหสุดยอด สุดยอดแห่งความร้อนแรง มื้อนี้พ่อวัดกับพี่แหลมก็เอาควายมานี่ละเลี้ยงใกล้ๆกับเอียนน้อย ใกล้ๆกับหนองน้ำนี่ละ ควายมื้อนี้ก็อยู่ดีอยู่ดอก หญ้าก็เริ่มมีแล้วพี่น้อง หญ้าเริ่มเขียวแล้ว พี่แหลมมีก็รับหน้าที่เป็นสาวเลี้ยงควายจำเป็น เป็นน้องไผ่ เป็นน้องไผ่หมู่ ก็ต้องรับหน้าที่พี่น้อง พ่อวัดก็มีหน้าที่ถ่ายทำ นำภาพนำบรรยากาศมาให้พี่น้องได้เบิ่งพี่น้อง หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยถ่ายทำบ่ครบเพราะว่า มันมืดก่อนพี่น้องเรื่องฝนจะตก
เอาคือบ่นอน
มันหอยคั้นหลายอยู่ <laughs> หลังจากที่ฝนตกมาพี่น้อง ฝนตกได้3 เทื่อ 4 เทื่อนี่แหละ น้ำก็ จากที่เคยบ่มีพี่น้องก็ขึ้นมาหลายเติบ ควายก็เลยได้นอน ได้กินได้นอนได้เปลี่ยนน้ำใหม่ ถ้าแม่นอาทิตย์ก่อนๆพี่น้องควายของ ลุงน้อย มีแต่ขี้ตม บ่ได้นอนน้ำ ตั้งแต่ย้ายมาจากกัน บ้านขุดน้ำใสพี่น้อง ก็บ่ได้นอนน้ำจากเทียมนโอกโลก มันนี่ฝนตกมีน้ำอันเนี้ย ก็เลยมีสีสันจากน้อย ใครเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็เวลา5 โมงกว่าๆพี่น้องใกล้ตะเวนตกดินแล้วล่ะ ควายมันคงจะหู้พี่น้อง ว่าอีกอย่างน้อยมันก็ได้เข้าคอก แล้ว มันก็จะได้กินหญ้าซุมื้อเวลาเข้าคอก มันก็เลยขึ้นต่อพี่น้อง
เริ่มพ้นแล้วเริ่มพ้นแล้ว
เดี๋ยว พี่แลมมี่
จ้ะ
ขันอาสาเลี้ยงควายรู้สึกจังได
เพลินดีจ้ะ
เตี้ย
เพลินดี จ้ะ
ยากบ่เป็นน้องไผ่ไทยบ้านน้อง
บ่ได้เหรอจ้ะ
เตี้ย พูนพี่น้องควายน้อยก็อยู่พูน
ปั่นกันแล้ว
นี่ลำบรรยากาศยามมื้อแลง สิไปไส
หลักมันหลุด
เตี้ย ลุงน้อยกับป้าสอนกับบ่อยู่อีกจักน้อยคงจะมาดอกไปเฮ็ดธุระอยู่พี่น้อง น้องร้องไงนั่นดู เอิ้นลุงน้อยดูเรามาไป แล้วแม่ จะเอาตัวใดเข้าคอกก่อน
จ้ะ น้ำหวาน
เอาน้ำหวานเข้าก่อนเดี๋ยว
จ้ะ
นี่พี่น้อง เรากินน้ำไป
กินแล้วจ้ะ
เดี๋ยว
ตัวนี้กินแล้ว
พี่น้อง เพื่อที่จะลดความวุ่นวายว่าซั่นละว่า เราจะเอาเข้าคอกทีละตัว มาเด้อพี่น้องมาเอาควายเข้าคอกซอยพี่เหลี่ยมเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง แล้วมี เห็นบ่เอาไปตัวนึงน่ะย่างน้ำจากตัวน่ะ <laughs> ซุมหนึ่งหนแล้ว ซุ่มเหลืออยู่กับหนแล้วพี่น้อง วันนี้บรรยากาศดีมาก หญ้าก็เขียว ลุงหน่อยมาไป
ยัง สงสัยแล้วค้าเพื่อน
เจ้
เพื่อนมาหาคือเด็กบุ
เจ้
เอ้าเขามีห้วนแล้วบัด
หวนตัว
มันสิลงกินน้ำให้บ่นี่
น้องเอามันกินน้ำก่อน
ตัวนี้กินน้ำเราเด็ดตัวนี้
เตี้ย
ลุงเข้าไปเลยป่ะ
ได้เลย ตัวไหนกินน้ำแล้ว
ไร
พอวัดกับพี่แหลมก็ค่อยๆ หาประสบการณ์ไปพี่น้อง ยังบ่ได้พากันกล้าตัดสินใจเลี้ยงควายดอก เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้อง คิดว่าจะเลี้ยงอยู่มักอยู่อาชีพนี้ ถ่ายทำรายการบ่อยๆก็ผูกพันพี่น้อง จังใดมันเนี่ยพี่แหลมนี่ ลุงน้อยปิดหน้าคอกไว้ติหรือจังใด มื้อนี้ก็คือเก่าพี่น้องเพราะว่าก็ถ่ายทำแบบเลียวๆบรรยากาศสดๆพี่น้อง พยายามที่จะให้มัน มีบรรยากาศที่สมจริงที่สุดพี่น้อง ถ้าเว้าถึงเรื่องการถ่ายทำการตัดต่อภาพหรือการใช้เทคนิคพิเศษต่างๆ เพราะวัดก็พอมีประสบการณ์อยู่ จะเฮ็ดจั่งซั้นก็ได้พี่น้องแต่ว่ามันก็ขาดความเป็นธรรมชาติ ขาดความเรียวพี่น้อง เพราะวัดก็เลยตัดสินใจว่าจะถ่ายทำแบบเรียบง่ายดีกว่า เพราะว่าพี่น้องที่ เคยเป็นชาวไร่ชาวนาเคยเลี้ยงวัวเลี้ยงควายจั่งซี้ก็รู้สึกว่ามันสมจริงแหมพี่น้อง บ่ว่าจะเป็นรายการปกติ หรือว่ารายการที่ไป ถ่ายทำทางอื่นมีการเตรียมการอิหยังก็แล้วแต่ก็ ส่วนมาก จะบ่แม่นการแสดงพี่น้อง เป็นการถ่ายทำแบบเรียวๆ บ่มีบทอิหยังถ่ายทำไปพี่น้อง การถ่ายทำวิถีอีสานแบบนี้ก็ ต้องการความสมจริงพี่น้อง น้อยที่สุดดอกที่พ่อวัดจะใส่ดนตรีประกอบ ถ้าใส่ก็ใส่ได้พี่น้องแต่ว่ามันบ่เป็นธรรมชาติปานใด ผูกควายไป
ปลูกแล้ว สี่โตบ่ได้มาหนหน้าหนหลังอยู่
เตี่ย เตี่ย
แม่น
แล้วมีหญ้าบ่อยู่หั่น
มีมันจะกินเบิดก้อนเขาสิเบิด
กิน นั่นล่ะซุมนี้มันหนอยู่ น้องต้องเอาควายแม่นี่ไปกินน้ำก่อน
มันสิไปกินบ่ล่ะ
ลองเบิง ถ้าบ่ไหวก็เอิ้นลุงน้อย
เรามาแล้ว
<laughs> ใส่ความสามารถตัว
เดี๋ยวเอาบักเถิกก่อน เอาบักเถิกก่อน
ในปีหน้าหรือว่าปีต่อๆไปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าก็ยังบ่ลืมเด้อตั้งใจว่าจะถ่ายทำ รายการ ESan review เป็นความละเอียดสูงๆ เป็นระบบ 4K พี่น้อง เพราะว่ากำลังเก็บเงินเก็บทองอยู่ ซื้อเครื่องไม้เครื่องมือ ต่อไปวิถีอีสานของ ESan review เพราะว่าตั้งใจว่าจะ ถ่ายทำโดยภาพที่มันละเอียด มีเสียงที่คมชัดเป็นธรรมชาติ ให้คนเบิ่งเนี่ย รู้สึกว่าสมจริง คือได้มาด้วยตัวเองพี่น้อง ก็เลยว่าจะถ่ายทำด้วย 4K ทั้งหมด แต่ว่าก็ยังบ่ถึงเวลานั้น เพราะว่ากำลังสะสมเงินอยู่พี่น้อง พี่น้องก็สนับสนุนเด้อพี่น้องเอ้ยสนับสนุนโดยการเบิ่ง รายการไปเรื่อยๆอย่าทิ่มกันพี่น้อง ลุงน้อยมาไป ถ้าเพราะว่าถ่ายทำด้วย ระบบ 4K ความละเอียดสูงพี่น้องที่มีทีวีจอใหญ่ๆก็สามารถที่จะ เบิ่งได้ ชัดหูชัดตาตัว คิดว่ามันจะเป็นไปได้อยู่ดอกเพราะว่าพ่อวัดก็ มีความตั้งใจว่าจะเฮ็ดให้มันดีขึ้น เรื่อยๆ อีกอย่างหนึ่งนอกจากว่า คุณภาพของภาพและเสียง สมบูรณ์แบบแล้วเนื้อหา พ่อวัดพยายามที่จะให้มันเลี้ยวพี่น้อง ให้มันเป็นธรรมชาติ บันทึกรายการพยายามให้เป็นเสียงสดพี่น้อง แล้วมี
จ้า
เอาตัวนี้ก่อนก็ได้ที่อยู่น้ำ
ใช่
เนี่ย
ตัวผู้น่ะ
แมน
ไปแล้วมันไปแล้วมันย่างนำก้นก็เลยบ่กล้าเข้าใกล้มัน
เจ้
มันพ้นอยากให้เฮาปล่อยสิพ่อ
ปล่อยแม่ บ่แม่นว่าเอาอันเข้าคอกบ่หมด ตัวหนึ่งแล่นแล้ว ตัวหนึ่งรอบ่ไหวพี่น้อง ไปแล้ว ปล่อยเสือกไป ไปแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลุงหน่อยมาเดี๋ยว จะบอกลุงหน่อยเอามานอนน้ำอีกเทียนึงเพราะว่าควายยังไม่ได้กินน้ำ <laughs> พี่แล้วมีดูแลควายก็ซ้ำเราดูแลล่ะพี่น้องเนี่ย มาไปมาไป
ปล่อยนั่นล่ะ ปล่อยยาก
พ่อวัดก็สังเกตการณ์อยู่ว่าพี่แรมมี่จะเลี้ยงควายเป็นจั่งใด เราก็ยังบ่คุ้นเคยปานใดครับพี่น้อง เราเป็นคนฮักสัตว์อยู่ แต่ว่าก็ การเข้าถึงงัวควายการเข้าใจงัวควายเนี่ยก็ ยังบ่ถึงกับ คือน้องอุ้ยกับไอ้อ้วนควายดอนพี่น้อง น้องจูงมันไปกินน้ำบ่ได้ติบ่กล้าติ ฮะขอคอกก่อน เดี๋ยวให้ลุงน้อยเอามากินน้ำทีหลัง มาฝึกงานมื้อนี้ ผ่านบ่น้อเนาะ <laughs> ผ่านบ่เนี่ยจะได้เปิดฟาร์มให้บ่เนี่ย <laughs> โอ้ยอีแม่ข่อย <laughs>
ลูกแล้ว
ฮะ
ไปกินน้ำสองตัว
เดี๋ยวให้ลุงน้อยเอาออกมากินไหม เบิ่งสภาพพี่แหลมมี่
สรุปแล้วควายได้กินน้ำสองตัว
พอวัดถ่ายทำซื่อๆเด้บ่ไปซอยเด้ พอวัดก็ถ่ายแล้วก็ซ้อมเบิ่งแล้วว่าเราสิเฮ็ดจั่งใด พี่น้อง อันนี้เราฝึกเลี้ยงควายเป็นมื้อแรก <laughs>
ลุงมันได้กินน้ำสองตัวนี่เหรอลุง
เป็นจังซั่น เขาบ่บังคับมันบ่กินหรอก
พี่
แม่ก็พ่ออย่างเดียว
กินน้ำสองตัว
บ้านนี้ยามมื้อเช้าเด้บัดนี้สิตายบัดนี้
เขาต้องเอาน้ำให้มันกิน
มันนี่หั่น มันแล่นมาแฮงกว่า
พี่ มาพี่มาพี่มาพี่เร็ว
ไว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 ว่ามันบ่กินน้ำเลยติ บ่กินน้ำจักตัวเลย
มันกินน้ำสองตัวแต่ บักบุญลายกับอี
เป็นจังซั่นคันบ่บังคับมันน่ะ
บักบุญลายกินอยู่กับอีน้องน้ำหวานกินอยู่
แม่นมาตำบักขวดแม่นเหรอ
น้อย พี่ ลุงก็กิน
ลุงน้อยจูงมันไปกินไหมอ๋อ
ต้องบังคับมันให้มันกินน้ำแล้วนอนน้ำมันปล่อยแล้วปั๊บแล่นที่เราบึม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 มาที่เลย
ลูกหลานมายุข้าวพี่เร็วๆมาหาแม่เจ้าไปเร็ว
ยามมื้อเย็นนี่ก็คือกัน มันเอาปล่อยปั๊บแล่นมาบึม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 มาเลยนี่
ๆขวดน้อย
อยากมากินไปงาน
เนียนอยู่
มันเคยเห็นกินงานนะ
ตัวหนึงได้เท่าแล้วมัน
บ้านนี้ท่านมีตะเพียงเนี่ยแลกกับพื้นนี่บัด
เบื้องหน้ากัน
ท่านมุ้ยเนี่ย
กดไปปุ๊บ ไป
นี่
เจรมี่เป็นไดผลการฝึกงาน
ฮะ โอ้ยบ่เก็บบ่พัน
ฮะ
พวกล่ะตายหยาเบิดเบิด
สายหยาเต็มคอกอยู่
เอาอย่าเฝ้าผูกมันให้มันกินยาก่อนเว้ย
อืม
ผมเนี่ยแก่ ทั้งแก่เขามันเป็นตัว
อืม
วันนั้นตายหยาเบิดเลย
มันคือสายหยาคักแน่เถอะลุง
จังซี่ มันคัน
ตาหยางก็เรียบกินที่เก่า
มันบ่กินน้ำ
เตี้ย
เลี้ยมกินไว้ดอกมันผูก ไว้เบิดแล้วคือมันเนาะ
อัน
ถ้าไหนมันกินเนี่ยมันหยาบ
น้ำปัก บักบนหลายหนูย่างไปฮอดมันคล้องกันกับอันเสียกอยู่
กวดออกไปดู
มันเพียเสียกปั่นมันอยู่ ก็เลยไปกดให้มัน
กวดออกไปลูก
ต้อง ให้มันเป็นซี่
พูดเขาเหยียบค้าง
ยามมื้อเช้าให้มันแล่นลงน้ำเลย เปล่าหิวน้ำ
แต่ว่าห้อยอยู่ขาหน่อยค่อยหน่อยเห็นตั้งแต่ที่ ห้อยนั่นน่ะ ห้อยที่มันเป็นที่จังเงียงไหลลงนั่นน่ะ
เขาเหยียบแต่มือวานนี่ให้เด็ก
บ่บักบัวขาวแล่นต่ำมึง
บ่แต่ว่าห้อยเป็นขีดเขาอันนั้นลงน่ะเห็นตั้งแต่ที่หนูย่างไปเลย
เจ็บขาเลย ต่ำวังหนึ่งล้านสิลูกบ่ได้
ข้าง ข้างทั้งเนี่ย
ต่ำล้มบ่ลอง
ข้างทั้งนี้เห็นตั้งแต่ตอนที่หนูย่างไปคนน่ะ
อันนี้ นั่นไปแล้วไปแล้วอัดไปเลย
อัดคอกไว้
เอาอัดคว้าคน ไปได้พี่น้องฝีมือการเลี้ยงควาย
บ่ต้องนั่นบ่ต้อง นั่นมันเลยมันต้องบังคับมันตัว
เกียบบ่รอด
เจ็บ
บัก
บังคับมันจังได้ ถ้าสั่นมันบ่กินน้ำไปเลย
ไอ้เจ้ายังเกาะเจ้าควายผูนั่นไหมแม่ก็โมน่ะมันบ่ยอมกินน้ำแล้วมันสิไล่สนเฮา
เออ
ได้แล่นหนีมัน
ถ้าบักนี่ คันมันลงไปแล้วปั๊บมันนอนก่อนหมู่เด้บักบัวขาวเออบักตัวผู้
เตี้ย บักบัวขาวนั่นล่ะ
เออ ถ้ามันกินน้ำแล้วมัน ลงนอนก่อนหมู่ ตรงนี้จังนอนลงกด
พอได้อยู่จ้ะพอได้อยู่
พอได้จังได
พอได้ตัวได้กินน้ำ2ตัว
เออ
อีก7ตัวบ่ได้กินน้ำเนาะอีก5 6ตัวบ่ได้กินน้ำ สายหาเต็มเดินอยู่พุ่นน่ะ เอ้าพี่น้องจ้า
เดี๋ยวดิ มันกินเองเหรอตัก
วันนี้ก็พอหอมปากหอมคอจ้ามาเลี้ยงควายยังมาเลี้ยงจ้าพี่น้องจ้า ความสุขสำบายจงมีแก่พี่แก่น้องสุขผู้สุขคนจ้าวันนี้ก็ ลาก่อนจ้าบ๊ายบายสวัสดีจ้า ป้าไปปลูกต้นบัก ฮุ้งจ้าบัดนี้